อนุบาลิสว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกค,ครูไเปียนค่ะก<ม>็มาพบกับคุณครูแวนนักมาในสวนนะคะหรือคุณครูพิดาในรายวิชาเกษตรระดับชั้นะสมศึกษาปีที่4นะคะค่ะวันนี้เราก็มาเรียนเรื่อง เป็นพืชที่ผสมพันธุ์ระหว่างละอลอดเระนูกับไข่นะคะทำให้เกิดผลและมีมะเมล็ดที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชนั้นเรียกว่าการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศค่ะวันนี้คูครูก็จะพาลูกนักเ,มเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศคือนำเอาส่วนต่างๆของพืชที่สามารถเกิดราก และ,จะเจริญเติบโตเป็นต้นพืชได้มาใช้ในการขยายพันธุ์นั่นเองครับสำหรับส่วนต่างๆที่นำมาใช้ในการขยายพันธุ์มีดังนี้ครับหนอเช่นกล้วยไผ่ตะไคร้รากเช่นมันเทศกระชายหัวผักกาดแครอทใบเช่น ต้นตายใบเป็นกุหลาบหินโคมญี่ปุ่นเศรษฐีพันล้านกิ่งโดยการปักชำเช่นผู้ระหงพลูด่างชบาโกศลมะลิลำต้นใต้ตดินเช่นมันฝรั่งพุทธรักษาว่านสี่ทิศขิงขา่าแห้ว เผือกหัวหอมเป็นต้นครับเอแล้วการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั้นมีวิธีไหนบ้างนะเพื่อนๆอ,อยากรู้หรือเปล่าครับถ้าอยากรู้ละก็ต้องให้พี่ยูเรนะัสช่วยหาคำตอบแล้วล่ะครับสวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่จะมาบอกถึงวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ ให้น้องๆฟังกันนะครับการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั้นมีวิธีทําหลากหลายวิธีมากไม่ว่าจะเป็นปักชำ่ำตอนกิง่งติดตาทาบกิง่งและการเสียบยอดเป็นต้นครับขอบคุณพี่ยูเรนัสมากเลยนะครับเอาล่ะครับเพื่อนๆ เมื่อรู้แล้วว่าวิธีการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมีวิธีใดบ้างเราไปศึกษาแต่ละวิธีกันดีกว่าครับโดยในคาบนี้เราจะศึกษากันเพียงแค่3วิธีก่อนนะครับนั่นก็คือการปักชำตอนกิ่งและติดตาครับสำหรับ2วิธีที่เหลือเราจะศึกษากันในคาบต่อไปนะครับตอนนี้เพื่อนๆพ,พร้อมหรือ,อยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย การปักชำคือการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของพืชเช่นใบกิ่งลำต้นรากออกจากต้นเดิมไปปักลงในดินหรือน้ำที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมทำให้ส่วนต่างๆดังกล่าวของพืชงอกรากและแตกยอดเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปได้เพื่อนๆสามารถคลิกที่เมนูขวามือเพื่อดูวิธีการปักชำได้เลยครับ ขั้นตอนการปักชำม,มีดังนี้เราจะต้องเลือกกิ่งที่จะนำมาปักชำโดยต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปและตัดใบออกบางส่วนเพื่อลดการคายน้ำเตรียมขี้เท่ากแกลบบผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อยคนให้เข้ากันหรือจะเป็นแปลงที่เตรียมไว้ก็ได้นำกิ่งที่เตรียมไว้ปักลงในวัสดุปักชำในลักษณะเฉียงลึกประมาณสองนิ้ว รดน้ำให้ชุ่มวางในที่ร่มอาจครอบด้วยถุงพลาสติกขนาดใหญ่หรือไม่ก็ได้รอประมาณ20-30วันกิ่งปักชำก็จะงอกรากและแตกยอดอ่อนดูแลสักระยะหนึ่งแล้วจึงย้ายปลูกได้ข้อดีของการปักชำการปักชำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในบรรดาวิธีการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นวิธีที่ใช้ต้นทุนในการผลิตต่ำที่สุดและไม่ต้องการเครื่องมือมากนักและที่สำคัญพืชต้นใหม่ที่ได้จากการปักชำจะมีลักษณะเหมือนต้นเดิมทุกประการดังนั้นควรจะเลือกต้นแม่ที่เป็นพันธุ์ดีตรงตามความต้องการมีการเจริญเติบโต,ตดีแข็งแรงปลอดโรคครับพืชที่นิยมนำมาขยายพันธุ์โดยการปักชำคือแก้วมังกรผู้ระหง ชบาโกศนมะลิเป็นต้นครับการกต,อตอนกิ่งคือการทำให้ต้นหรือกิ่งพืชออกรากขณะที่ยังติดอยู่กับต้นเดิมเมื่อกิ่งตอนนั้นออกรากดีแล้วจึงตัดไปปลูกต่อไปเพื่อนๆสามารถคลิกที่เมนูขวามือเพื่อดูวิธีการตอนกิ่งได้เลยครับขั้นตอนการตอนกิ่งมีดังนี้ครับ เลือกกิ่งตอนที่มีความสมบูรณ์ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปแล้วทำการคว้นรอบกิ่งที่เลือกไว้ให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นท่อลำเลียงน้ำหรือเนื้อไม้นำดินร่วนผสมปุ๋ยมาพอกหุ้มรอบรอยคว้นแล้วหุ้มด้วยกาบมะพร้าวที่แช่น้ำจนนิ่มมัดหัวมัดท้ายหลังจากนั้นหุ้มด้วยพลาสติกอีกชั้นหนึ่งผูกให้แน่นเพื่อเก็บความชุ่มชื้น หลังจากนั้นรดน้ำทุกวันเมื่อมีรากงอกอยู่เหนือรอยควันมากพอสมควรและแก่จนเป็นสีขาวนวลหรือสีน้ำตาลแล้วจึงตัดกิ่งไปปลูกและอย่าลืมแกะพลาสติกออกด้วยนะครับข้อดีของการตอนกิ่งมีดังนี้ครับใช้ขยายพันธุ์พืชที่เกิดรากได้ยากไม่สามารถใช้วิธีการตัดชำกิ่งแก่ได้ดี กิ่งพันธุ์ที่ขยายพันธุ์ได้มีขนาดต้นใหญ่ไม่ต้องเสียเวลาดูแลมากไม่ต้องจัดเตรียมสถานที่และสภาพแวดล้อมระหว่างการออกรากมากนักและใช้อุปกรณ์น้อยพืชที่นิยมนำมาขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งก็เป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับเช่นกุหลาบและไม้ผลบางชนิดเช่นลำไยมะม่วงมะนาวเป็นต้น การติดตาคือการขยายพันธุ์พืชโดยใช้ตาของพืชต้นหนึ่งสร้างเนื้อเยื่อประสานติดกับส่วนของลำต้นหรือกิ่งของพืชอีกต้นหนึ่งทำให้ได้ลักษณะและคุณภาพตรงตามพันธุ์เดิมทุกประการไม่กลายพันธ์การขยายพันธุ์พืชโดยการติดตานั้นมีหลายแบบนะครับแต่วันนี้เราจะมาศึกษาการติดตาแบบรูปตัวทีกันครับขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆสามารถคลิกที่เมนูขวามือเพื่อดูวิธีการติดตาได้เลยครับขั้นตอนการติดตามีดังนี้ครับเลือกต้นพันธุ์พื้นเมืองและเลือกกิ่งของต้นพันธุ์ดีที่มีความสมบูรณ์ไม่เป็นโรคเมื่อเลือกได้แล้วให้กรีดเปลือกลำต้นของพืชพันธุ์พื้นเมืองให้เป็นรูปตัวทีโดยกรีดให้ลึกถึงเนื้อไม้แล้วใช้ปลายมีดแงเปลือกรูปตัวทีให้เปิดออก เมื่อได้กิ่งพันธดีแล้วก็ทำการเฉือนตาของกิ่งพันธดีให้เป็นรูปโล่ยาวประมาณหนึ่งนิ้วหรือมากกว่าเล็กน้อยและเฉือนให้มีเนื้อไม้ติดมาด้วยจากนั้นลอกเนื้อไม้ที่ตาออกแล้วตัดแผ่นตาด้านล่างทิ้งสอดแผ่นตาลงในต้นตอที่กรีดไว้ทางหัวรูปตัวทีแล้วเลื่อนแผ่นตาลงไปให้อยู่ตรงกลางพอดีถ้ามีแผ่นตาเหลือยาวเกินรูปตัวที ให้ตัดออกเสมอหัวรูปตัวทีใช้พลาสติกพันกิ่งพันแผลที่ติดตาให้แน่นโดยพันจากบนลงล่างเพื่อให้เนื้อเยื่อของแผ่นตาแนบสนิทกับลำต้นเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไปในแผลที่ติดตาหลังจากการติดตาเสร็จแล้วประมาณ7-10วันให้ตรวจดูว่าถ้าแผ่นตายังมีสีเขียวอยู่แสดงว่าแผ่นตาที่นำไปติดกับต้นต่อเชื่อมติดกันได้แล้วจึงพันพลาสติกใหม่ โดยเว้นช่องตาไว้ให้ยอดที่แตกจากตาโผล่ออกมาได้ข้อดีของการติดตามีดังนี้ครับได้ลักษณะพันธุ์พืชที่ต้องการประหยัดเวลากว่าการปลูกด้วยเมล็ดได้ผลผลิตเร็วขึ้นได้พุ่มเตีย้ยสะดวกในการดูแลรักษาและเก็บเกี่ยว พืชที่นิยมนำมาทำการขยายพันธุ์โดยการติดตามีทั้งไม้ดอกไม้ประดับและไม้ผลเช่นมะม่วงน้อยหนาและกุหลาบเป็นต้นหลังจากที่เราได้ไปศึกษาเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศแล้วนั้นคุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทให้ลูกๆนักเรียนได้ลงมือทำกันนะคะนั่นก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบไม้ เพศมีกี่วิธีอะไรบ้างนั้นพร้อมยกตัวอย่างลงในสมุดวิชาเกษตรนะคะแล้วส่งผ่านลายกลุ่มวิชาเกษตรสําหรับเนื้อหาเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนีเพียงเท่านี้สําหรับวันนี้อัน่าดูสอบขอบคุณค่ะ